สวัสดีครับ ผม Phillthesun ถ้าใครเคยดู Angie's Friendly Phone แล้ว คุณต้องรู้จัก freak ตัวนี้ครับ ชื่อของเขาคือ Cave Heavy จากช่อง Aboabdulable Cave Heavy ถูกสร้างในปี สองพันสิบสอง เขามีลักษณะเป็น Heavy ที่มีตัวเป็นหิน ใช้อาวุธเป็นจอบ เขากลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง เราต้องไปดูจุดกำเนิดของเขากันครับ Cave Heavy เป็น Heavy ทีมแดง ที่กำลังป้องกันฐานตัวเองในด่านดัสโบ เขามี Medic มาด้วย แต่ Medic กลับโดน sniper ทีมฟ้าจัดการไป และ Scout ก็ยิงเขาจนบาดเจ็บสาหัส แต่ทว่าในถ้ำนั้นก็มี freak ตัวอื่นเข้ามา คือ vagineer ทีมแดงนั่นเอง vagineer ทีมแดงจัดการ sniper และก็จัดการ Scout ทีมฟ้าไปได้ และหลังจากที่เขาจัดการทั้งสองทีมฟ้าไป Heavy ก็ดันหนีไปได้ก่อน Heavy เกือบจะถึงทางออกแล้ว แต่กลับโดน vagineer ยิงจอบใส่กลางอก และข้างๆก็มีถังกัมมันตรังสีอยู่ vagineer เลยเจาะถังกัมมันตรังสีทำให้สารเหลวที่อยู่ในถังอาบ Heavy ไปทั้งตัว จนกำเนิดเป็น Cave Heavy Cave Heavy มีวลีเด็ดก่อนจะลงมือว่า Cave Heavy ครับ เขาจะลงมือกับเหยื่อทุกตัวที่เข้ามาในถ้ำของเขา ซึ่งผู้โชคร้ายทั้งหมดก็จะมี Scout ทีมแดงที่เห็นกันไปเมื่อกี้ ต่อมาก็เป็น spy ผู้โชคร้าย จากนั้นก็เป็น Soldier และ Medic ทีมฟ้า และหลังจากที่ Medic และ Soldier โดนจัดการไป Heavy และ Scout ก็พยายามออกตามหาเพื่อนของเขาทั้งสองคน เพราะสิ่งที่เขาได้ยินจากเพื่อนของเขาล่าสุด คือเสียงโหยหวนของ Soldier ทั้งสองเลยเข้าไปสำรวจในถ้ำก็พบกับร่างของทั้งสองคนในสภาพที่หน้าโดนปรับแต่งให้เละจนไม่น่าดู Heavy ก็โกรธจัดที่เพื่อนโดนจัดการไป บอกให้ Scout รอตรงนี้ แล้วเขาก็ถือลูกซองเข้าไปหา Cave Heavy แล้วก็ตามคาดครับ เขาก็โดน Cave Heavy จัดการไป Scout ที่รออยู่ก็บังเอิญไปเห็นร่างของ Heavy ที่ Cave Heavy แบกมา Scout พยายามหนี ตะโกนร้องให้ Engineer ช่วย แต่ Cave Heavy ก็ปิดทางเข้า Scout เมื่อจนตรอกเขาก็ยิงตอบโต้ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไร Cave Heavy ได้ และก็โดนจัดการไป ร่างของผู้โชคร้ายทั้งห้าคนก็ไปปรากฏอีกครั้งในคลิป Angie's Friendly Foe ของช่องเดียวกัน ซึ่ง Scout และ Heavy คลิปล่าสุดเหลือเพียงแค่ส่วนหัวเท่านั้น เหมือนกับว่า Cave Heavy จะแค้นสองคนนี้เป็นพิเศษด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง สองคนนี้อาจจะพยายามโจมตี Cave Heavy ทำให้ลงเอยแบบที่เห็นก็เป็นได้ พลังของ Cave Heavy ครับ เขาสามารถ teleport ตัวเองไปมาในพื้นที่ถ้ำของเขาได้ เขามีร่างกายที่แข็งแรงทนทาน มีกำลังที่มากกว่า Heavy ปกติ แล้วเขาก็มีพลังที่สามารถทำให้ตาเรืองแสงตอนโกรธได้ อาจจะคล้ายๆ Painis Cupcake ที่โกรธและติด Overcharge การทำให้ตาเรืองแสงนี้ทำให้ Cave Heavy มีพละกำลังที่มากขึ้นไปอีก เป็นผลที่ทำให้เขาจัดการเหยื่อได้โดยง่าย แต่น่าเสียดายครับที่ Cave Heavy ได้ถูกจัดการไปโดยกลุ่ม Heavy ที่ชื่อว่า Pootis Bird ในคลิป Angie Friendly Foe ทำให้ตำนาน Cave Heavy ต้องจบลงไว้ที่หอคอยแห่งนี้ และยังมีแฟนแอนิเมชันอีกอันหนึ่งของ Cave Heavy จากช่อง SoupCan Studio ที่เขาได้สู้กับ Blessed Soldier และก็พ่ายแพ้ด้วยปืนเลเซอร์ของ Soldier นั่นเอง เนื้อเรื่องของ Cave Heavy ครับ มีสิ่งที่ยังไม่คลี่คลายอยู่คือ scout ทีมแดงคนนี้หายไปไหน เรารู้ว่าหลังจาก Cave Heavy จัดการเหยื่อไป ร่างของเหยื่อจะกลับมาโชว์ให้คนอื่นที่เข้ามาในถ้ำเห็นอยู่เสมอ แต่มีอยู่คนเดียวที่เขาไม่มีร่างให้ดู ก็คือ scout ทีมแดงคนนี้ เขาหายไปไหน หรือว่าชะตากรรมของเขาจะลงเอยคนละแบบกับคนอื่น เพราะเนื่องด้วยความที่เขาเป็นทีมแดงด้วยกัน คำถามนี้ก็ต้องอยู่ในใจเราต่อไป Cave Heavy ครับ ถ้าเรานำเขาไปสู้กับ freak ตัวอื่นอย่าง Painis Cupcake หรือไม่ก็ asspancake ครับ บอกเลยว่า Cave Heavy ถือว่าแพ้ราบคาบ พละกำลังของ Cave Heavy ไม่สามารถสู้ Painis Cupcake ที่มี ulti อมตะได้เลย เช่นเดียวกันกับ asspancake พลังตาเรืองแสงของ Cave Heavy ทำให้เหยื่อแสบตาเท่านั้น ไม่ได้ทำให้เขาเป็นอมตะแต่อย่างใด ก็จบไปแล้วนะครับกับ Cave Heavy ใครมี freak ตัวไหนอยากแนะนำให้ผมทำอีกก็คอมเมนต์กันมาได้ครับ วันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาดูกันนะครับ ขอบคุณ fan art สวยๆจากทุกๆคนครับ ขอบคุณ member ที่สมัครสมาชิกมาด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Phillthesun ขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับ